จะเป็นอย่างไรครับถ้าผมบอกคุณว่าตรงนั้นในห้องครัวของคุณเองอาจจะลึกเข้าไปในลิ้นชักในขวดโหลที่ถูกลืมหรือในถุงใบเล็กที่คุณซื้อมาเมื่อหลายเดือนก่อนคุณกำลังครอบครองเมล็ดพืชชนิดหนึ่งที่เล็กมากๆดูถ่อมตัวราคาไม่แพงและหาซื้อได้ง่ายซึ่งหลายคนมักจะมองข้ามไปครับ แต่ในความเป็นจริงแล้วมันอาจกลายเป็นหนึ่งในพันธมิตรที่ดีที่สุด ในการลดระดับน้ำตาลในเลือดและช่วยคุณต่อสู้กับโรคเบาหวานตามธรรมชาติและปลอดภัยครับนี่ไม่ใช่เมล็ดพืชวิเศษไม่ใช่ปาฏิหาริย์และไม่ได้สัญญาว่าจะรักษาโรคที่จำเป็นต้องได้รับการดูแลทางการแพทย์ให้ หายขาดได้ทันทีแต่หากนำมาผสมผสานในกิจวัตรประจำวันอย่างถูกวิธีมันสามารถช่วยให้ระดับกลูโคสของคุณคงที่ลดภาวะน้ำตาลพุ่งสูงหลังจากรับประทานอาหารและช่วยให้ตับอ่อนได้พักผ่อนครับซึ่งตับอ่อนนี้คืออวัยวะที่เงียบเชียบที่หลายคนไม่เคยดูแลเอาใจใส่เนี่ยจนกระทั่งมีคำวินิจฉัยความเจ็บป่วยปรากฏขึ้นมาครับ ผมคือ ที เอช ดอกเตอร์ธนวัฒน์ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ผู้สูงอายุครับและผมใช้เวลาหลายปีในการสังเกตการณ์ในคลินิกถึงรูปแบบหนึ่งที่ทำให้ผมกังวลใจอย่างลึกซึ้งในกลุ่มผู้สูงวัยครับพวกเขามาพร้อมกับผลลัพธ์การตรวจเลือดที่มีเครื่องหมายสีแดงตรงคำว่ากลูโคสหรือฮีโมโกลบิน เอ วัน ซี ที่สูงขึ้นพร้อมกับความรู้สึกผสมปนเปกันระหว่างความหวาดกลัวและความตกตะลึงครับพวกเขาบอกผมว่าคุณหมอครับแต่ผมแทบไม่ได้ทานของหวานเลยทำไมน้ำตาลในเลือดของผมถึงสูงขนาดนี้คำถามนั้น ทำให้ผมปวดใจครับเพราะความจริงก็คือโรคเบาหวานไม่ได้เกิดขึ้นเพียงเพราะปริมาณน้ำตาลที่คุณเติมลงในกาแฟเท่านั้นครับแต่มันถูกสร้างขึ้นอย่างช้าๆตลอดหลายปีผ่านการตัดสินใจเล็กๆน้อยๆในแต่ละวันผ่านการจับคู่อาหารที่ดูเหมือนจะไม่มีพิษมีภัยผ่านช่วงเวลาที่ทำลายจังหวะธรรมชาติของร่างกายผ่านวิถีชีวิตที่เหนื่อยนิ่งขาดการขยับเขยื้อนความเครียดการนอนหลับไม่เพียงพอและรวมถึงการรับประทานถั่วผลไม้หรือแป้งโดยปราศจากกลยุทธ์ครับ วันนี้ผมอยากจะพูดคุยกับคุณด้วยความใจเย็นเหมือนกับว่าคุณกำลังนั่งอยู่ต่อหน้าผมในห้องตรวจโดยไม่ใช้คำศัพท์ที่ซับซ้อนไม่สร้างความหวาดกลัวและไม่ตำหนิครับผมต้องการอธิบายให้คุณเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นจริงๆในร่างกายเมื่อระดับกลูโคสของคุณสูงขึ้นยอดคลื่นน้ำตาลที่พุ่งสูงหลังอาหารแต่ละมื้อส่งผลกระทบอย่างไรต่อหลอดเลือดแดงดวงตาไตและเส้นประสาทของคุณครับอะไรคือข้อผิดพลาดในชีวิตประจำวันที่ทำให้น้ำตาลพุ่งสูงโดยที่คุณไม่ทันรู้ตัวและเหนือสิ่งอื่นใดผมจะเปิดเผยให้คุณทราบว่าเมล็ดพืชห้าชนิดนั้นคืออะไรวิธีการใช้ ห่อช่วงเวลาไหนของวันที่ได้ผลลัพธ์ดีที่สุดปริมาณที่ควรบริโภคเท่าไหร่และในกรณีใดที่คุณจำเป็นต้องระมัดระวังเป็นพิเศษครับแต่ผมต้องบอกความจริงที่อาจจะฟังดูขัดใจสักนิดครับไม่มีเมล็ดพืชชนิดใดที่จะสามารถชดเชยนิสัยที่ไม่ดีที่ทำมาตลอดหลายปีได้ด้วยตัวมันเองครับ ดังนั้นนอกจากการแนะนำพันธมิตรเหล่านี้แล้ว เราจะมากระชากหน้ากากศัตรูเงียบห้าตัวที่กำลังเพิ่มระดับน้ำตาลของคุณทุกวันแม้ว่าคุณจะเชื่อว่าตัวเองกำลังทานอาหารเพื่อสุขภาพอยู่ก็ตามครับ อยู่กับผมจนจบนะครับไม่ใช่แค่เพื่อค้นพบเมล็ดพืชอันดับที่หนึ่งแต่เพื่อเข้าใจวิธีทวงคืนการควบคุมร่างกายและมอบการพักผ่อนที่ตับอ่อนของคุณต้องการอย่างยิ่งครับถ้าคุณเห็นว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ช่วยกดถูกใจและแชร์ให้กับคนที่คุณห่วงใยด้วยนะครับและอย่าลืมทิ้งความคิดเห็นบอกเราว่าตอนนี้คุณอยู่ที่ไหนและกำลังเผชิญกับอาการอะไรอยู่บ้างการแบ่งปันประสบการณ์ของคุณอาจช่วยให้ผู้อื่นที่กำลังเจอปัญหาเดียวกันค้นพบทางออกได้ครับแล้วพบกันในวิดีโอถัดไปเรามาเริ่มต้นกันเลยครับ ศัตรูตัวที่ห้าอาหารเช้าแสนหวานที่ถูกอำพราง จุดเริ่มต้นของวันที่ทำให้น้ำตาลพุ่งสูงโดยไม่รู้ตัวครับศัตรูตัวแรกในรายการของเราไม่ใช่อาหารขยะหรือของหวานที่เห็นได้ชัดเจนครับ แต่มันแนบเนียนกว่านั้นมากและนั่นคือเหตุผลที่มันอันตรายครับผมกำลังพูดถึงอาหารเช้าที่ดูเหมือน จะดีต่อสุขภาพเบาๆหรือเหมือนอาหารทำเองที่บ้านแต่กลับเพิ่มระดับกลูโคสด้วยความรุนแรงเทียบเท่ากับน้ำอัดลมเลยทีเดียวครับลองคิดดูนะครับกี่ครั้งแล้วที่คุณทานอาหารเช้าเป็นขนมปังขาวน้ำส้มคั้นแครกเกอร์หรือบิสกิตธัญพืชแยมผลไม้กาแฟใส่นมข้นหวานหรือน้ำตาลโจ๊กกึ่งสำเร็จรูปหรือผลไม้ที่สุกง อมจนเกินไปผู้สูงอายุหลายท่านเชื่อว่าทานมื้อเช้าที่ดีแล้วเพราะไม่ได้ทานของทอดอย่างปาท่องโก๋แต่ปัญหาไม่ได้อยู่ที่ไขมันครับแต่อยู่ที่ความเร็วในการดูดซึมที่รวดเร็วต่างหากครับ ขอผมอธิบายด้วยภาพที่เข้าใจง่ายนะครับลองจินตนาการว่าเลือดของคุณคือถนนทางด่วนเมื่อคุณทานอาหารเช้าที่เต็มไปด้วยคาร์โบไฮเดรตเชิงเดี่ยว มันเหมือนกับการที่รถยนต์หลายร้อยคันพยายามจะขึ้นทางด่วน พร้อมกันในเวลาเดียวครับการจราจรก็จะเป็นอัมพาตรถชนกันและทุกอย่างหยุดชะงักความโกลาหลนั้นคือภาวะน้ำตาลในเลือดพุ่งสูงครับ และในขณะที่เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นตับอ่อนต้องปลดปล่อยอินซูลินออกมาในปริมาณมหาศาลเพื่อระบายการจราจรที่ติดขัดนั้นมันทำแบบนั้นหนึ่งครั้งสองครั้งทำทุกวันและเมื่อผ่านไปหลายปีมันก็จะหมดแรงครับผมเห็น คนไข้หลายสิบคนมาที่คลินิกด้วยความหวาดกลัวเชื่อว่ามีบางอย่างเลวร้ายเกิดขึ้นอย่างกระทันหันแต่เมื่อผมถามว่าทานอะไรเป็นมื้อเช้าพวกเขาบอกผมว่าแค่น้ำส้มคั้นสดนิดหน่อยเองครับคุณหมอและปัญหาก็อยู่ตรงนั้นแหละครับแม้แต่สิ่งที่มาจากธรรมชาติก็สามารถทำให้น้ำตาลในเลือดพุ่งสูงได้เมื่อบริโภคมากเกินไปหรือดื่ม โดยไม่มีกลยุทธ์ครับ ทางแก้ไม่ใช่การงดมื้อเช้าและไม่ใช่การอยู่ได้ด้วยกาแฟดำแก้วเดียวนะครับทางแก้คือการเปลี่ยนลำดับการจับคู่และคุณภาพของอาหารชนิดแรกในวันนั้นครับให้เริ่มต้นด้วยใยอาหารหรือโปรตีนครับผลไม้ทั้งผลแทนน้ำผลไม้คั้นถั่วสักกำมือเล็กๆไข่ต้มสักฟองหรือโยเกิร์ตธรรมชาติรสจืดสัก สองถึงสาม ช้อนอะไรก็ได้ที่บอกร่างกายคุณว่าเราจะเริ่มวันใหม่อย่างใจเย็นนะเมื่อคุณปรับเปลี่ยนสิ่งนี้ถนนทางด่วน จะไม่มีความโกลาหลน้ำตาล จะเข้าสู่กระแสเลือดอย่างช้าๆอินซูลินจะรักษาความเสถียรและตับอ่อนของคุณจะได้หายใจหายคอครับ ศัตรูตัวที่สี่วิถีชีวิตเหนื่อยนิ้งหลังรับประทานอาหาร กับดักเงียบที่ตรึงระดับน้ำตาลของคุณให้อยู่ในจุดอันตรายครับศัตรูตัวนี้ไม่ใช่อาหารแต่เป็นนิสัย และอาจจะเป็นนิสัยที่พบบ่อยที่สุดครับนั่นคือกินเสร็จแล้วนั่งลงทันทีกินแล้วดูละครทีวีกินแล้วไปนอนพักหรือกินแล้วยืนนิ่งๆไม่ขยับตัวผู้สูงอายุหลายท่านเชื่อว่าการเดินคือการออกกำลังกายเป็นสิ่งที่ต้องแยกไปทำตอนเช้าหรือตอนเย็นต่างหากแต่การเดินหลังอาหารนี่คือยารักษาตามธรรมชาติสำหรับระดับน้ำตาลในเลือดครับ ขอผมเล่าสิ่งหนึ่งที่ทำให้คนไข้ของผมประหลาดใจเสมอครับกล้ามเนื้อคือเครื่องดูดฝุ่นกลูโคสที่ใหญ่ที่สุดที่มีอยู่ครับเมื่อคุณขยับตัวแม้จะเบาๆหรือช้าๆกล้ามเนื้อของคุณจะเริ่มดูดซับน้ำตาลโดยไม่ต้องใช้อินซูลินมากนักเหมือนกับการเปิดหน้าต่างบานเล็กๆนับ หนึ่งพัน บานเพื่อให้กลูโคสส่วนเกินระบายออกจากเลือดครับด้วยเหตุผลนี้การเดินเพียง สิบถึงสิบห้า นาทีหลังมื้อเที่ยงจึงส่งผลกระทบที่ทรงพลังยิ่งกว่ายาเม็ดเบาหวานเสียอีกครับและผมไม่ได้พูดถึงการเดินเร็วหรือทำให้คุณเหนื่อยนะครับผมพูดถึงการเคลื่อนไหวการใช้ขาของคุณช่วยให้ ร่างกายจัดการกับสิ่งที่คุณเพิ่งทานเข้าไปครับ ศัตรูตัวที่สามอาหารเพื่อสุขภาพที่ความจริงแล้วไม่ใช่ คำลวงสมัยใหม่ที่ทำให้น้ำตาลพุ่งครับตรงนี้เราก้าวเข้าสู่พื้นที่ละเอียดอ่อนครับเพราะศัตรูตัวนี้ซ่อนตัวอยู่หลังฉลากสวยรู้สีเขียวดูดีและคำศัพท์อย่างเช่นธรรมชาติไขมันต่ำไม่เติมน้ำตาลทรายหรือธัญพืชรวมสิ่งเหล่านี้คืออาหารที่ดูเหมือนจะดีต่อสุขภาพแต่กลับเต็มไปด้วยแป้งขัดขาวน้ำเชื่อมน้ำตาลแฝงหรือใยอาหารเทียมที่หลอกตับอ่อนของคุณครับผมขอยกตัวอย่างสักสองถึงสามอย่างนะครับขนมปังกรอบธัญพืชธัญพืชอัดแท่งที่บอกว่าเป็นธรรมชาติขนมปังโฮลวีตปลอมๆที่เนื้อในคือแป้งขาวแต่โรยธัญพืชไว้ข้างบนโยเกิร์ตปรุงแต่งรสช หาติดผลิตภัณฑ์ทดแทนมื้ออาหารที่มีน้ำตาลแฝงหรือซีเรียลกล่องผสมน้ำผึ้งและผลไม้แห้งที่อัดแน่นไปด้วยกลูโคสครับ ผมเห็นคนไข้ที่เปลี่ยนจากขนมปังขาวมาเป็นชนิดที่อ้างว่าดีต่อสุขภาพแต่ระดับน้ำตาลยังคงสูงเท่าเดิม ทำไมเหรอครับเพราะปัญหาไม่ได้อยู่ที่เมล็ดธัญพืชที่โรยอยู่บนขนมปังแต่อยู่ที่แป้งขาวข้างในนั้นครับ ดังนั้นนี่คือบทเรียนใหญ่ข้อแรกของวันนี้ครับโรคเบาหวานไม่ได้ควบคุมได้เพียงแค่การหยุดกินน้ำตาลแต่มันควบคุมได้ด้วยการหยุดกินสิ่งที่เปลี่ยนสภาพกลายเป็นน้ำตาลครับ นั่นคือจุดสำคัญที่จะเปลี่ยนชีวิตและคุณจะเห็นได้ไม่ช้าครับว่าเมล็ดพืชที่ถูกต้องจะช่วยคุณยับยั้งกระบวนการนั้นได้อย่างไรครับ ศัตรูตัวที่สองการกินดึก ระเบิดเวลาเงียบที่เพิ่มระดับน้ำตาลในขณะที่คุณหลับครับศัตรูตัวนี้ทำงานในตอนที่คุณมองไม่เห็นในขณะที่คุณนอนหลับและมันเป็นหนึ่งในตัวการที่สร้างความเสียหายมากที่สุดครับการกินดึกโดยเฉพาะพวกแป้งหรือคาร์โบไฮเดรตเหมือนกับการสั่งให้ตับอ่อนทำงานล่วงเวลาในตอนที่มันควรจะได้พักผ่อนครับเมื่อคุณเข้านอนด้วยท้องที่ยังแน่นสิ่งนี้จะเกิดขึ้นครับกระบวนการย่อยอาหารจะช้าลงน้ำตาลถูกปล่อยออกมาอย่างไม่สม่ำเสมออินซูลิน ต้องทำงานในขณะที่คุณหลับยอดน้ำตาลที่พุ่งสูงตอนกลางคืนจะทำลายหลอดเลือดของคุณอย่างเงียบเชียบและร่างกายจะสะสมไขมันมากขึ้นครับทางแก้ที่เรียบง่ายและทรงพลังคือเลื่อนมื้อเย็นให้เร็วขึ้น ทำให้มื้อเย็นเบาลงและหลีกเลี่ยงแป้งขัดขาวหลังพระอาทิตย์ตกดินครับเมื่อคุณปรับเปลี่ยนสิ่งนี้ระดับน้ำตาลในตอนเช้าจะดีขึ้นครับ ศัตรูตัวที่หนึ่งความเครียดเรื้อรัง ตัวกระตุ้นเงียบที่ทำให้น้ำตาลพุ่งได้แม้ไม่ได้กินอะไรเลยครับนี่คือศัตรูที่แทบไม่มีใครสงสัยครับความเครียดจะปลดปล่อยฮอร์โมนอย่างคอร์ติซอลและอะดรีนาลีนออกมาครับฮอร์โมนเหล่านี้ทำหน้าที่เพิ่มระดับน้ำตาลในเลือดแม้ว่าคุณจะไม่ได้ทานอะไรเลยก็ตามใช่ครับคุณฟังไม่ผิดครับมีคนที่ไม่ได้บริโภคของหวานแต่ใช้ชีวิตด้วยความเร่งรีบวิตกกังวลห่วงหน้าพะวงหลังและนอนไม่หลับระดับกลูโคสของพวกเขาก็ยังสูงขึ้นได้ครับร่างกายตีความความเครียดว่าเป็นสถานการณ์ฉุกเฉินและร่างกายทำอะไรในสถานการณ์ฉุกเฉินหรือครับมันจะปล่อยน้ำตา และเข้าสู่กระแสเลือดเพื่อให้พลังงานคุณในการวิ่งหนีครับปัญหาคือทุกวันเราไม่ได้วิ่งหนีสิงโตครับแต่เรากำลังวิ่งหนีปัญหาเอกสารข่าวสารและความกังวลในครอบครัว ดังนั้นการเรียนรู้วิธีหายใจการเดินการยืดเหยียดกล้ามเนื้อหรือการทำกิจวัตรเบาๆก่อนนอน จะช่วยลดน้ำตาลในเลือดได้มากกว่าที่คุณจินตนาการครับ ห้า เมล็ดพืชที่ช่วยลดน้ำตาลในเลือดอย่างรวดเร็ว เมล็ดพืชอันดับที่ห้า งา เกราะป้องกันขนาดจิ๋วต้านทานน้ำตาลพุ่งครับเรามาเริ่มที่พันธมิตรตัวแรกครับเมล็ดงาหลายคนมองว่ามันเป็นแค่ของประดับตกแต่งบนขนมปังหรือคุกกี้แต่เมล็ดพืชชนิดนี้คืออัญมณีค่าสำหรับระบบเผาผลาญครับทำไมหรือครับเพราะมันมีสารลิกแนนใยอาหารละลายน้ำไขมันดีและแร่ธาตุที่ช่วยเพิ่มความไวต่ออินซูลินครับเมื่อคุณทานงาสักหนึ่งช้อนโต๊ะก่อนหรือพร้อมกับมื้ออาหารที่มีคาร์โบไฮเดรตสิ่งมหัศจรรย์จะเกิดขึ้นครับใยอาหาร จะก่อตัวเป็นเจล ในกระเพาะอาหารช่วยลดความเร็วที่น้ำตาลจะเข้าสู่กระแสเลือดครับวิธีรับประทานนะครับงาคั่ว หนึ่งช้อนโต๊ะโรยบนสลัดผักผสมในโยเกิร์ตธรรมชาติรสจืดใส่ ในแกงจืดใส่ ในผัดผักหรือผสมในน้ำอุ่นแก้วเล็กๆดื่มก่อนอาหารครับ เมล็ดพืชอันดับที่สี่เมล็ดฟักทอง ของขวัญที่อุดมด้วยแมกนีเซียมช่วยลดน้ำตาลและลดการอักเสบครับเมล็ดฟักทองคือขุมทรัพย์ทางโภชนาการที่ถูกมองข้ามครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนไข้ผมไม่ได้ทานมันทั้งที่ควรทานครับทำไมล่ะครับเพราะมันมีแมกนีเซียมแร่ธาตุที่เป็นกุญแจสำคัญต่อความไวของอินซูลินครับมันช่วยลดการอักเสบเงียบสนับสนุนการทำงานของตับอ่อนปรับปรุงคุณภาพการนอนหลับและควบคุมความดันโลหิตครับเมื่อระดับแมกนีเซียมต่ำร่างกายต้องใช้อินซูลินมากขึ้น เพื่อทำงานเท่าเดิมครับวิธีรับประทานนะครับเมล็ดฟักทองอบธรรมชาติหนึ่งช้อนโต๊ะจะผสมกับสลัดใส่ในข้าวต้มข้าวกล้อ งอหรือทานเป็นของว่างระหว่างมื้อก็ได้ครับ เมล็ดพืชอันดับที่สามเมล็ดแฟลก ใยอาหารละลายน้ำที่ทรงพลังที่สุดเพื่อลดน้ำตาลหลังมื้ออาหารครับตรงนี้เราเข้าสู่เรื่องจริงจังแล้วครับเมล็ดแฟลกเมื่อใช้อย่างถูกวิธีเป็นเครื่องมือทางเมตาบอลิซึม ที่ยอดเยี่ยมครับทำไมเหรอครับเพราะใยอาหารละลายน้ำของมันจะสร้างชั้นเจลที่ดักจับกลูโคส ลดการพุ่งขึ้นของน้ำตาลหลังอาหารลดภาระของตับอ่อนช่วยระบบขับถ่ายลดคอเลสเตอรอลและยืดเวลาความอิ่มครับเมล็ดแฟลกจะได้ผลก็ต่อเมื่อถูกบดให้ละเอียดเท่านั้นครับวิธีรับประทานนะครับเมล็ดแฟลกบดหนึ่งช้อนโต๊ะในน้ำอุ่นก่อนมื้อเช้าผสมในโยเกิร์ตธรรมชาติในซุปในไอ หาอาหารปั่นหรือโรยบนข้าวครับ เมล็ดพืชอันดับที่สอง เมล็ดเจีย โล่กำบังแบบเจลควบคุมระดับน้ำตาลได้นานหลายชั่วโมงครับ เมล็ดเจียเป็นหนึ่งในเมล็ดพืชที่สมบูรณ์แบบที่สุดสำหรับผู้เป็นเบาหวานครับใยอาหารละลายน้ำของมันเมื่อผสมกับน้ำจะสร้างชั้นเจลที่ชะลอความเร็วในการดูดซึมกลูโคสป้องกันไม่ให้น้ำตาลพุ่งสูงฉับพลัน ช่วยให้อิ่มนานลดความอยากอาหาร สนับสนุนสุขภาพลำไส้และช่วยลดน้ำหนักครับวิธี รับประทานนะครับเมล็ดเจียหนึ่งช้อนโต๊ะในน้ำหนึ่งแก้วรอสักสิบนาที ให้พองตัวหรือใส่ ในสลัดโยเกิร์ต หรือน้ำผักปั่นไม่ใส่น้ำตาลครับคำแนะนำสำคัญคืออย่าทานแบบแห้งๆ ต้องแช่น้ำให้พองตัวเสมอครับ บอ เมล็ดพืชอันดับที่หนึ่งลูกซัดหรือฟีนูกรีก เฟนูกรีก พันธมิตรธรรมชาติที่ทรงพลังที่สุด ในการลดน้ำตาลอย่างรวดเร็วครับนี่คือพระเอกของเราครับเมล็ดพืชที่ผม และเพื่อนร่วมงานด้านต่อมไร้ท่อแนะนำมากที่สุด ในฐานะตัวช่วยเสริมตามธรรมชาติครับทำไมมันถึงทรงพลังขนาดนี้เหรอครับ เพราะมันมีกาแลคโตแมนใยอาหารละลายน้ำที่ออกฤทธิ์ลึก มีสารประกอบที่ช่วยเพิ่มความไวต่ออินซูลินสารที่กระตุ้นตับอ่อนอย่างอ่อนโยนและสารอาหารที่ลดภาวะดื้อต่ออินซูลินในระดับเซลล์ครับ วิธีรับประทานนะครับ วิธีที่ได้ผลดีที่สุดสำหรับผู้สูงอายุคือนำเมล็ดลูกซัดหนึ่งช้อน ชาแช่น้ำทิ้งไว้ข้ามคืนดื่มน้ำที่แช่ในตอนเช้า และเคี้ยวเมล็ดที่นิ่มแล้วเบาๆครับ อีกวิธีคือใช้แบบผงบดละเอียดครึ่งช้อนชาผสมน้ำอุ่นดื่มก่อนอาหารครับ ข้อควรระวังครับ ห้ามใช้หากคุณมีภาวะน้ำตาลต่ำอย่างรุนแรง และห้ามใช้โดยไม่ปรึกษาแพทย์ หากคุณกำลังทานยารักษาเบาหวานอยู่ครับ ให้เริ่มจากปริมาณน้อยๆเสมอครับ ตอนนี้คุณอาจกำลังคิดว่าคุณหมอครับแค่ทานเมล็ดพืชพวกนี้ผมจะคุมเบาหวานได้เลยไหมครับคำตอบอย่างจริงใจคือไม่ใช่ครับ แต่เมล็ดพืชเหล่านี้จะเปลี่ยนผลลัพธ์ของคุณได้หากคุณใช้มันร่วมกับนิสัยต่อไปนี้ครับ หนึ่ง เดินหลังอาหารครับช่วยลดกลูโคสโดยไม่ต้องเพิ่มยา สอง ทานมื้อเย็นให้เร็วขึ้นครับอนุญาตให้อินซูลินของคุณได้พักผ่อน สาม จัดจานอาหารสุขภาพครับครึ่งหนึ่งเป็นผักหนึ่งในสี่เป็นโปรตีนไขมันต่ำและหนึ่งในสี่เป็นคาร์โบไฮเดรตคุณภาพดี สี่ นอนหลับให้ที่ดีครับการนอนไม่หลับทำให้น้ำตาลพุ่งสูงพอๆกับอาหารเช้าแย่ๆมื้อหนึ่งเลยครับ ห้า ดื่มน้ำให้เพียงพอครับภาวะขาดน้ำทำให้ระดับกลูโคสเข้มข้นขึ้น หก ลดอาหารแปรรูปครับเพราะเบาหวานไม่ได้คุมด้วยการเลิกน้ำตาลทรายแต่ด้วยการเลิกสิ่งที่เปลี่ยนเป็นน้ำตาลครับ บางทีตอนนี้คุณอาจรู้สึกว่าข้อมูลมันเยอะเกินไปนั่นเป็นเรื่องปกติครับผมไม่ได้ต้องการให้คุณเปลี่ยนทุกอย่างในคืนเดียวครับผมอยากให้คุณเริ่มก้าวเล็กๆในวันนี้ครับเพิ่มเมล็ดพืชสักหนึ่งชนิดเดินสักสิบนาทีปรับเปลี่ยนมื้อเย็นที่เคยกินดึกลองฟังเสียงร่างกายของคุณดูครับโรคเบาหวานไม่ใช่บทลงโทษครับมันคือข้อความคือเครื่องเตือนใจว่ายังมีเวลาที่จะทำสิ่งต่างๆให้เปลี่ยนไปครับผมเห็นคนอายุเจ็ดสิบ แปดสิบและแม้แต่เก้าสิบปีปรับปรุงระดับน้ำตาลของพวกเขาได้ด้วยก้าวเดินที่เรียบง่ายสม่ำเสมอและเต็มไปด้วยความรักในตัวเองครับ บอกคุณเองก็ทำได้เช่นกันครับ และก่อนจะจากกันผมขอรบกวนคุณเรื่องหนึ่งที่ง่ายมาก แต่สำคัญครับ ช่วยกดติดตามถ้าคุณชอบวิดีโอนี้นะครับ เพื่อที่เราจะได้เรียนรู้ไปด้วยกันสัปดาห์แล้วสัปดาห์เล่าเกี่ยวกับวิธีดูแลระดับน้ำตาลอวัยวะต่างๆ พลังงานและคุณภาพชีวิตของคุณ ด้วยกลยุทธ์ธรรมชาติที่ปลอดภัยสำหรับผู้สูงวัยครับ ผมขอเชิญชวนให้คุณทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้วยครับว่าคุณจะเริ่มใช้เมล็ดพืชชนิดไหนเป็นอย่างแรกครับ หรือคุณเคยลองชนิดไหนแล้วบ้าง และได้ผลไหมครับ ผมอ่านทุกข้อความด้วยความตั้งใจ เพราะชุมชนแห่งนี้ถูกสร้างขึ้น ร่วมกับคุณครับ ขอบคุณที่ร่วมเดินทางไปกับ บอกผมครับ ขอบคุณที่มอบเวลานี้ ให้กับตัวคุณเองผมคือ ที เอช ดรธนวัฒน์ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ ผู้สูงอายุและผมขออวยพรจากใจจริง ให้คุณมีชีวิตที่ยืนยาวมั่นคงกระฉับกระเฉง และมีระดับน้ำตาลที่ควบคุมได้ครับ และพบกันในวิดีโอถัดไปครับ เพื่อสุขภาพที่ดีและปลอดภัย โปรดปรึกษาแพทย์ หรือเภสัชกรของท่านก่อนที่จะปฏิบัติตามคำแนะนำนี้นะครับ คุณอยากให้ผมช่วยเจาะลึกวิธีการทำอาหารจากเมล็ดพืชชนิดไหนเป็นพิเศษ หรืออยากทราบวิธีเช็คระดับน้ำตาลที่บ้านให้แม่นยำขึ้นไหมครับ